อ่าสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพาเดินเข้าไปตะลุย ทางเดินที่เห็นอยู่นี้นะครับอ่าเขาเรียกอย่างว่าตลาดสำเพ็งอ่ะเดี๋ยว ค่อยๆเดินแล้วกันนะรอรอข้ามถนนก่อนโอ้โหจุดยากมันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราตามๆเข้าไปแล้วกันนะครับอ่ามาละ รอดละเข้าละ <laughs> โอ้โห ตรงนี้นี่ ผลไม้เพียบ แล้วก็ผลไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะ นี่คือทางเข้าไปศาลเจ้าพ่อม้า นะครับ แล้วก็ศาลเจ้ากวนอูนะสวยเลยเห็นไหมเขาประดับประดาด้วยเป็นตลาดเก่าเยาวราชนะครับนี่ อือหือสวยสวย น่า ดูซิว่าในซอยนี้มีขายอะไรบ้าง นะครับนี่มีขนมรังผึ้งสูตรโบราณด้วย โอ้โหดูเชอรี่ลูกโตๆเลย อืมเชอรี่ลูกใหญ่มาก สวยด้วยนะครับ อ่ะเสื้อเสื้อเสื้อแดงนี่ จะมีพิมพ์ก็ว่าโชคดี นะตัวร้อยเก้าสิบบาทเองอ่ะเออ เอาไว้ใส่ซื้อไว้ใส่ เที่ยว เนี่ย ขออนุญาตซอยเล็กซอยน้อยไม่ได้เข้านะครับนะวันนี้พอมาดู ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน <laughs> นี่นะครับเนี่ยโอ้โห ดูร้านนี้นี่ขาย เอ่ออะไรนะเขาเรียกอะไร เอ่อกระเพาะปลานะอื้อหือดูสิ โอ้โหแบบเยอะมากๆเลย อืม เห็นไหมเขาก็จะขายแบบคล้ายๆกันทั้งนั้นเลยนะ มีร้านนี้ก็ขายพวกเป้ มีหมวกมีเสื้อดอกไม้ไหว้พระนะครับเนี่ย วันนี้ก็เริ่มมีคนแต่งชุด กี่เพ้ามาเดินนะ โอ้ กระเพาะปลานี่ขายกันเยอะมากเลย ขนมไข่ อืมในนี้ก็จะมีพวกร้านนำเข้าผลไม้เมืองนอกเข้ามาเนาะ เนี่ยรองเท้า ตรงนี้เป็น สี่แยกในการตัดสินใจว่าจะไปขวาหรือว่าตรงไป อ่ะ ตรงไปแล้วกันนะครับ โอ้โหมอไซค์เยอะแยะเลย ซอยเล็กซอยน้อยโอ้ ถั่วอัลมอนด์มีหมดอ่ะ ดอกมะตูมร้อยหนึ่งโลร้อยพุทรา พุทราจีนก็โลร้อย อืม อ่าตรงนี้เป็นศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ อืมนี่ศาลเจ้ากวนอู ทุจ้าก่อนนะครับ ทุ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่คิดว่าพรุ่งนี้เนี่ย เป็นวันไหว้นะครับเพียบเลยนะ อืม อืมซอยนี้ก็จะมีพวกเครื่องประดงประดับ ของลงของเล่นนะครับนี่กระเป๋า เครื่องเขียนเด็กๆแฟชั่นอะนะ นี่ อืม พวกแมสหน้ากากพวกอะไรแปลกๆแบบ ทั้งนั้นเลย อันนี้พวกขวดน้ำ เรื่องกระเป๋าช้างก็มี กระเป๋าช้างกระเป๋าถักเนี่ย อืมดูดิ อ่ะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เป็นผ้าเช็ดตัว อืมผ้าเช็ดตัวผ้าขนหนูต่างๆเลยเห็นไหม โอ้โหฝั่งนู้นก็จะเป็นพวก พวกตัวรีดเหรอเขาเรียกตัวรีดแปะเสื้อแปะเขาเรียกเลป่ะน่าจะใช่นะ เอาไว้ตกแต่งเสื้อผ้า ทาบแล้วก็ตัวรีดอ่ะแล้วก็เป็นพวกแมกเนต ดอกไม้ปลอม อืม รองเท้าของเล่นจะเยอะมากนะพวกรองเท้าพวกของเล่น เนี่ยฝั่งเนี้ย ตุ๊กตาวูดูเนี่ย ร้านนี้ก็เป็นร้านบะหมี่ ร้านก๋วยจั๊บนะ โอ้โหเราจะเริ่มแบบว่า ซอยเล็กๆแล้ว <laughs> อ่ะ ซ้ายแล้วกัน โอ้ อันนี้ก็จะเป็นพวกพวงกุญแจ ก็รูบิก รูบิกเป็นรูปสามเหลี่ยม อ่าอันนี้ก็ ของเล่นนะครับร้านของเล่น ของเล่นไดโนเสาร์ตัวเบ้อเริ่มเลย <laughs> รองเท้าเด็กๆนะครับรองเท้าเด็กๆก็มี พวกเครื่องเขียน เยอะแยะเลย นะ เออเจอซอยเล็กๆอีกแล้ว <laughs> เออเป็นพวกของเล่น ของเล่นตลกตลก เครื่องนวดศีรษะ <coughs> อันนี้ก็แมกเนต อ๋อ เดี๋ยวรอให้เขาถอยก่อนนะครับ หมวกหมวกอือหือ โอ้ อ่า อ่าวุ่นวายวุ่นวายเห็นไหมโอ้โหที่นิดเดียว เนี่ย อืม พวกด้ายพวกอะไร อันนี้ก็จะเป็น เข็มขัด เสื้อกันฝน อันนี้ก็จะเป็นพวกสินค้าที่เหมือนย้อนยุคหน่อย <laughs> อืม ก็น่าจะ เพียงพอตรงนี้เราเดินมาแค่สุดตรงลุคโฮสเทลก่อนแล้วกันนะเรายังไม่ได้เดินลึกเข้าไป ลุคโฮสเทลก็คือโอ้โหดูดิ อืมเป็นอาคารที่แบบว่าเขาจัดเป็นคาเฟ่ด้วยแล้วก็มีที่พักด้วยนะครับ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดินไป เริ่มตรงสี่แยกเมื่อกี้ใหม่อีกทีครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของเล่นนะ อืมของเล่นกระปุกออมสิน ก็ดูไปมันก็เหมือนย้อนยุคเป็นแบบ ของเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะ มีเป้นะครับมาขายเป้ นี่นะโอ้โหเยอะแยะเลยหอยผัดหม้อก็มี เนี่ยใครอยู่ในซอยนี้ถ้าไม่ขายก็ ถ้าไม่ขายอะไรสักอย่างมันก็จะแบบ เป็นแกะดำเลยนะ <laughs> บางร้านนะไม่ขายแล้วก็ต้องปิดนะนี่กระเป๋าคาดเอว ถุงน่องนะครับเนี่ยโอ้โห เพียบเลย โอ้นี่เป็นศูนย์ขายส่งสำเพ็งนะ เออเป็นสติ๊กเกอร์ อืมสติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักนะ นี่ยางรัดผม โอ้ เครื่องประดับ gift shop ต่างๆนี่มีไฟด้วย ไฟประดับประดางาน ผ่านมาแล้วเนาะแต่ก็ ซื้อเก็บไว้ได้นี่ อ๋อนี่โคมไฟ อันนี้เป็นแมสแล้วนะครับเนี่ยแมส อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย แปรงสีฟันยาสีฟัน แบบน่ารักน่ารักนะครับ อือหือ ตุ๊กตากระเป๋า เออโต๊ะอย่างเงี้ย <laughs> โต๊ะแบบพับได้นะดีจัง โอ้ข้างข้างในนี้ก็ คนมหาศาลเหมือนกันเนี่ยอันนี้สติ๊กเกอร์ครับ โอ้มาตรงนี้เราอยู่หน้าธนาคารกรุงเทพ สาขาสำเพ็งนะครับเนี่ยโอ้ อืมฝรั่งชอบถ่ายรูปกัน ตรงนี้ก็ตั้งโต๊ะกังนะ โอ้ เป็นร้านทองนะครับ เขารักษาเอกลักษณ์เขาไว้เหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวเดินมาทางด้านนี้หน่อยนะครับ โอ้ตรงไปไม่รู้ไปทะลุที่ไหน เอาเท่าที่ได้ก่อนแล้วกันนะ เนี่ยพวกหมอนพวกผ้าห่มพวกของกระจุกกระจิกกระดุกกระดิกกระปุกกระปิกเนี่ยมีหมดเลยเนี่ย <laughs> ซื้อแบบยกโหลนะแล้วไปแจกเขา โอ้โหเอาไปแจกเด็กๆเนี่ยเป็นพวงกุญแจเล็กๆตัวใหญ่ๆก็มี โอ้ซอยนี้ตุ๊กตาทั้งนั้นเลยนะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูซอยอื่นกันครับ อ่าเดินผ่านตรงหน้าธนาคารกรุงเทพสาขาสำเพ็งนะครับก็จะมี ตรงนี้ก็ขายเครื่องเขียนนะ เขียนปากกงปากกาเป็น เป็นสอนระบายสีนะ โอ้พูดถึงวันหยุดพาเด็กๆมานี่แบบ ให้เขาหยิบเอาเลย <laughs> เนี่ยพวกของเล่นนะของเล่นแบบมีลูกโป่งลูกโป่ง เป็นแผงอ่ะเขาขายยกแผงนี่ขนตา โอ้ ขนตามีน้ำยาทาเล็บนะครับเนี่ยริบบิ้น โคมไฟ นะครับ อืม โอ้โหนี่อันนี้ใหญ่มาก much more โอ้ มีบันไดเลื่อนด้วยเป็นแอร์ด้วยโอ้ อืม เนี่ยแบบประดับประดาสีแดงสีอะไรก็โอ้สวย นะครับ เนี่ยมันก็เป็นแบบว่า เสน่ห์อย่างหนึ่งนะ โอ้นี่เป็นต้นไม้นี่ <laughs> เออเสา โคมไฟเป็นตุ๊กตาแมวกวักมือ ร้านเครื่องประดับเยอะจังเนาะ เยอะจริงๆ ซอยเล็กซอยน้อยนะโอ้โหยังนี่มาครั้งแรกนะนี่ถือว่ายอมรับว่ามาครั้งแรกอ่า นี่เพิ่งมาครั้งแรก <laughs> ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเดินไปเรื่อยๆแล้วกันก็น่าจะ ดู Google Map ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ เครื่องคิดลงเครื่องคิดเลขนะเล็กๆน้อยๆแบบอืม กระเป๋าลาก โอ้ โดยรวมแล้วก็ขายซ้ำๆกันนะแต่ก็ สวยงามดีเวลาเรามอง นะ อืม น่าข้างหน้าก็เป็นถนนละนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะไปโผล่ตรงไหน <laughs> เนี่ยมาดูแล้วกันเนี่ยนี่เสื้อ มีหน้ากากของพระด้วยนะมีหน้ากากของพระด้วยเออ หน้ากากของพระนะครับสี สีก็คือ เป็นสีจีวรพระเลยเออ นี่ นี่มีวิกร้านวิกด้วย โอ้ นี่เดี๋ยวเทศกาลถัดไปก็เป็นเทศกาล วันวาเลนไทน์นะครับเนี่ยเริ่มมีดอกกุหลาบ มีโมบายที่ พิมพ์คำว่าวาเลนไทน์ออกมาขายละ โอ้ข้างในเป็นห้างอีกอะดูสิ สำเพ็งแกรนด์พลาซ่านะครับแต่เราไม่ได้เข้าไปนะ เนี่ย ดูบรรยากาศวันจ่ายของ อชาวไทยเชื้อสายจีน แล้วก็เดินข้ามฟากมามาเที่ยวสำเพ็งกัน นี่นะสุดยอดอ่ะโอ้โห โอ้อันนี้ก็ เป็นอะไรนะ มวยผมเหรอมวยผมปลอมนี่ไงเทศกาลมาละ <laughs> โอ้ กลิ่นหอมหอม อ่ะตรงนี้ก็เป็น เอ่อ อะไรถนน แยกวัดตึกนะครับเนี่ย โอ้โห ทะลุไปถึงนู่นเลยนะ เนี่ยเราแค่ดูสองฝั่งนี้ก็พอละ ถ้าหากใครมีเวลานะครับพาเด็กๆมาเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยมาให้เขาเลือกเลยนะซื้อ ของเล่นเนี่ยเป็นโหลๆอย่างเงี้ยถูกนะไม่แพง นะครับอ่า ก็เชิญมาได้เลยนะครับเนี่ยร้านโอ้โหปลาหมึกย่างโอ้ โหสุดยอด ช็อปเสร็จเดินกินต่อ อ่ะก็จัดว่ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วสำเพ็งวันนี้ น่าจะมีก็มีเข้ามาในซอยก็ซอยเล็กๆก็บีบให้คนเยอะนะ ก็จัดว่า ก็น่าสนใจอ่ะ เป็นยังไงก็ เราก็คงจะต้องล่ำลากันณ จุดจุดนี้ <laughs> นะอ่ะโอเคครับ เอ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ อ่าเส้นนี้ก็มีรถเมล์สองศูนย์สี่รถปรับอากาศผ่านด้วยนะแต่ถ้าจะให้สะดวกที่สุดก็คือนั่งรถไฟฟ้ามาดีกว่า ข้างหน้าเป็นบริษัทสีกรุงนะครับ อ่า อ่ะโอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ